ปัญหาน้ำเข้าท้ายรถนะครับ สาเหตุนะครับ หลักๆก็มาจาก ยางปะเก็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีกิ๊บ ตรงนี้จะมีกิ๊บเพื่อจะ สวมล็อกกับกันชนนะครับ พอเวลาผ่านไปเนี่ย ตัวยางปะเก็นยางรองตัวเนี้ยที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ มันเสื่อมมันแฟบนะครับ หรือเวลาถอดออกแล้วเกิดการฉีกขาด แล้วนะครับไม่ได้มีการแก้ไขคือไม่ได้สั่ง ของใหม่มาใส่นะครับ ส่วนน้อยนะครับ ส่วนน้อยที่จะสั่งเบิกของใหม่มาใส่ บางคนก็ใส่เลยนะครับ บางคนก็สวมใส่เลย ตรงนี้มีช่องว่างน้ำมันก็จะเข้าในห้องโดยสารที่เป็นห้องท้ายนะ น้ำจะเข้าท้ายรถนั่นแหละนะครับ ถ้าไม่มียางปะเก็นตัวนี้กันน้ำนะครับ วิธีแก้ไขก็คือถ้าไม่มียางตัวนี้ก็คือ ยิงซิลิโคนก่อนนะครับ แล้วค่อยตบกิ๊บเข้าไปนะครับ แต่ผมมีวิธีที่น่าจะดีกว่านั้น เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่คือแบบตัวอย่างปะเก็นนะครับผม นี่เลย <coughs> ยางในรถ ยางในรถเก่าๆนะครับ ลองเทียบความหนากันดู นี่ครับ ความหนาได้เลยเท่ากัน แล้วก็ เอามาเขียนแบบ แล้วก็ตัดตามตัวอย่างนะครับ ยางในรถ <coughs> น่าจะมีความทนทาน ใช้ต่ำๆไป น่าจะมีได้ 10 ปีนะครับ กว่ามันจะสึกนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากอย่างนี้ หนึ่งอ่ะประหยัดประหยัดแน่ๆเลยสองนะครับ อายุการใช้งานเนี่ย ผมว่า ทนกว่าอันนี้20เท่าเลยนะครับ อันนี้มันเป็นปะเก็นเป็นกระดาษ แต่ตัวนี้เป็นยางเวลาเรากดกิ๊บเข้าไปเนี่ย มันก็จะยืดหยุ่น อันนี้กันน้ำได้ด้วย100%เลยนะครับ ถือว่าเอาเทคนิคดีๆ มาแชร์มาแบ่งปันนะครับ เพื่อนๆนี่ยางในรถทำปะเก็น รองกิ๊บ ท้ายรถบังโคลนหลังนะครับ ใช้งานได้ผลดีเยี่ยม โอเคครับ ช่างหนุ่มสวัสดีครับ